สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็ Land and House นะครับ ก็เราคงแนะนำเก็งกำไรต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ก็ยังมองในเรื่องของอานิสงส์โครงการบ้านหลังแรกนะครับ ยังหนุนหุ้นในกลุ่มบ้านอยู่นะครับราคาพื้นฐานเราก็มองไว้ที่ 7.60 บาทนะสำหรับ Land and House ประกอบกับสัญญาณทางเทคนิคก็ยังคงมองว่ายังเก็งกำไรได้อยู่นะครับ ตัว TUF นะครับยังมีมุมมองเป็นบวกต่อกลุ่มอาหารนะครับ ว่าจะได้รับผลกระทบที่ต่ำจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับ อีกทั้งการซื้อ MWB นะครับ จะเริ่มส่งผลบวกมากขึ้นต่อ TUF นะครับในอนาคตนะครับ นะฮะ ราคาปัจจุบันนะครับ ปรับตัวลงค่อนข้างมากนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ราคาเหมาะสมเรามองไว้ที่ 60 บาทนะครับ ตัวเมเจอร์นะครับ ในไตรมาสนี้เนี่ยเราก็เห็นภาพยนตร์ 2-3 เรื่องเนี่ยทำรายได้เกินหลักร้อยล้านไปแล้วนะครับ เราก็มองว่าจะส่งผลดีต่อตัวรายได้นะครับ รวมไปถึงงบโฆษณาผ่านโรงภาพยนตร์นะครับ ก็ฟื้นตัวได้ต่อเนื่อง รวมไปถึงบริษัทย่อยเนี่ยยังส่งผลกำไรที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราก็มองว่าจะช่วยสนับสนุนตัวกำไรได้นะครับ เราก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ 19.30 บาท ตัวปตท.นะครับ แม้ราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ยจะปรับตัวขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังคงซื้อขายบน Price per book นะครับ ปี 55 ที่ถูกเพียง 0.95 เท่านะครับ ซึ่งต่ำกว่า Price per book ในช่วงที่ตลาดแย่ๆในช่วงปี 51-52 นะครับ ที่ซื้อขายบน Price per book 1.7 ถึง 1.23 เท่านะครับ อีกทั้งการกลับมาซื้อสุทธิของต่างชาติที่เพิ่มขึ้นเป็น 1.1 พันล้านบาทนะครับ แล้วก็น่าจะ net buy ต่อได้เนี่ย เรามองว่าน่าจะส่งผลดีต่อหุ้นขนาดใหญ่อย่างตัวปตท.นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ราคาพื้นฐานปี 2555 เรามองไว้ 396 บาทนะครับ ก็ เป็นพรีวิวนะครับ ในตัวหลักทรัพย์กิมเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของปริมาณการซื้อขายในช่วงของไตรมาส 3 นะครับ จะพบว่าในช่วงต้นไตรมาสนะครับของไตรมาส 3 เนี่ยมูลค่าการซื้อขายเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากนะครับ อันนี้ก็เนื่องจาก การคลายความกังวลจากปัจจัยทางด้านการเมืองในบ้านเรานะครับ หลังจากการเลือกตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีแรงซื้อจากต่างชาติเข้ามาในช่วงต้นไตรมาสนะครับ แต่ในช่วงปลายไตรมาสเนี่ยก็มาเจอเรื่อง ภาวะเศรษฐกิจภายนอกประเทศนะครับ ในเรื่องของหนี้สินยูโรเนี่ยก็เข้ามาลดความน่าสนใจในการลงทุนในตลาดหุ้นลงนะครับ โดยหากเราดูเซ็ตนะครับ ปิดสิ้นไตรมาส 3 เนี่ยจะลดลงประมาณ 12% นะครับ เมื่อเทียบกับปิดสิ้นไตรมาส 2 นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยมูลค่าการซื้อขายรวมของตลาดนะครับ ทั้งเซ็ตแล้วก็ใหม่เนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 20% Q on Q นะครับ มาเฉลี่ยอยู่ที่ 3.29 หมื่นล้านบาทต่อวันนะครับ ซึ่งเป็นนักลงทุนทั่วไปเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับต่างชาติก็ 22% นะครับ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ใน 13% แล้วก็นักลงทุนสถาบันที่ 10% นะครับ ผู้ ปริมาณการซื้อขายนะครับ ของลูกค้าของกิมเองเนี่ยยังคงมีสัดส่วนสูงขึ้นนะครับโดยส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยหากไม่รวมบัญชีหลักทรัพย์นะครับในไตรมาส 3เนี่ยยังคงอยู่ในอันดับหนึ่งที่ 11.93% นะครับซึ่งมูลค่าการซื้อขายในไตรมาสนี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับใกล้เคียงกับแนวโน้มของตลาดนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 19.54% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 3.4 พันล้านบาทต่อวันนะครับ ด้วยธุรกิจของตัวกิมเองเนี่ยนะครับรายได้หลักเนี่ยจะมาจากค่านายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์นะครับที่เป็นรายได้กว่า 75% เนี่ยมาจากคอมมิชชั่นเราก็มองว่าในไตรมาสนี้นะครับรายได้ของเขาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 18% มาอยู่ที่661 ล้านส่วนกำไรสุทธิในไตรมาส 3 เรามองว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 22% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 221.75 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งมาจากการ ต้นทุนในการบริหารบางส่วนที่เป็นต้นทุนคงที่นะครับแม้ว่าผลประกอบการในไตรมาส 3 เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ทว่าปัจจัยภายนอกเกี่ยวกับปัญหาหนี้ยุโรปเนี่ยยังคงกดดันนะครับดัชนีในประเทศแล้วก็ส่งผลลบต่อปริมาณการซื้อขายในปัจจุบันนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยในตัวธุรกิจหลักทรัพย์นะครับยังมีความไม่แน่นอนถึงการที่จะมีการเลื่อนเปิดเสรีค่านายหน้าออกไปหรือไม่นะครับหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในปี 55 เนี่ยก็จะต้องใช้โครงสร้างแบบเดิมนะครับในลักษณะขั้นบันไดไปสู่การเปิดแบบเสรีนะครับซึ่งการแข่งขันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่เรายังกังวลอยู่นะครับต่อแนวโน้มผลการดำเนินงานของตัวธุรกิจกลุ่มหลักทรัพย์นะครับแม้ราคาหุ้นจะปรับตัวอ่อนลงมานะครับค่อนข้างมากนะครับมาซื้อขายบน Price per book ที่ 1.63 เท่านะครับแต่หากประเมินบน ดูจาก ราคาเหมาะสมที่เรามองไว้ 14.70 บาทนะครับก็มีอัพไซด์อยู่ประมาณ 11% แล้วก็แนะนำถือนะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ